ใครสร้างสามเหลี่ยมได้มากที่สุดชนะ
อุ้ยนะ
เราจะมาเล่นเกมลากเส้นกันนะคะ ใครสร้างสามเหลี่ยมได้มากที่สุดคนนั้นชนะได้ไอติมไป
ได้เป่าฉุบ แพ้ทุกวัน ลากไปนะ เนี่ยก็ได้ต่อเห็น ได้ต่อพอลากเสร็จแล้วได้ต่อ
เหรอ
ได้อีกเส้น เล่นได้เล่นต่อ
มาก แล้วพี่ทำทำไม
ไม่มีให้พี่เลยเหรอ
แล้วทำมาก
ก็ต้องให้เล่นต่อบ้างอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ได้มันต้องทำให้เป็น
คอมโบแล้วทีเนี้ย ไม่มีเส้นจุดๆแล้วก็ต้อง หลักการเกิดเส้นต้องมีอย่างน้อยกี่จุด3จุด แล้วก็ลาก2เส้นที่เหลือคอมโบแล้ว มามั้งไม่รู้ <laughs> คิดนานอีกแล้วเนี่ย 1
วาย
2 3
เอาละ อะไร
4
อะไรก็ไม่รู้
กำลังจะตัดเส้นไป
ไม่อยากเล่นสามเหลี่ยมเลย อุ้ย
ให้เยอะไปแล้วเนี่ย
อะไรอย่างเงี้ยอะไรปะ
ไม่ได้ก็ต้องตรงนี้ไงจุดอยู่ตรงนี้
อ๋อ
โอ้จะโกงไปถึงไหนเนี้ย ไม่คิดจะให้มั้งเลย เนี่ยเอาตรงๆ เอาก็แบบไม่ได้แบบ1 2 3 1 2 3นี่ไปแล้ว 1 2 3
นับอะไรอ่ะ
โอกาสในการเกิดจุด
มันไปแอบศึกษามาอีกแล้วเนี่ย
ไม่ก็คือตามหลักที่เรียนมาไง
เอ้ยเราว่าเกลียดนั่งเปิด Google อยู่ได้ยิน
ไม่เราก็มั่วเรามั่วตามทฤษฎีไปเรื่อยๆ เอาพี่ไม่ได้ว่านี้หรอก เอา อ๋อได้
อุ้ยเก็บหมดเลย
ไม่จำไม่เจอว่าเอาจุดนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยที่รักวาดไปแล้วเขาก็เลยต้องวาดไง
ก็ถูกแล้วนี่
ใช่ไหม
ก็ได้หมดแล้วแบบนี้
เว้ยเขาจะน่าเฉยเลยเว้ยทุกคน เขาก็แบบเก่งเลยอ่ะโอ้โห
เอาดีๆเอา
นับ 1 3 7 9 6
สามแล้วเนี่ย
ไม่ได้เขาก็
พี่ของเขาเหรอ
16เย้ได้ติมอีกแล้วว่ะ